บทที่ 651 เจรจา ขณะทั้งสองคนกำลังคุยกันจู่ๆเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นหลู่เมยอเฉินขมวดคิ้วเล็กน้อยบอกฉินหลั่งเป็นในๆแล้วรับสาย ลู่เมยอเฉินเปิดลำโพงฉินหลั่งจึงสามารถได้ยินเป็นรปภ.ด้านล่างโทรมาบอกว่าเรื่องด้านล่างยิ่งรุนแรงขึ้นมีคนสวมหน้ากากเริ่มจุดไฟแล้วไม่แยกแยะผิดชอบชั่วดีรปภ.ยังบอกอีกว่าตอนนี้มีทีมตระกูลหนึ่งบุกมาแล้วด้วยเพราะลู่เมยอเฉินเคยสั่งไว้ว่าอย่าทำร้ายร่างกายพวกเขาดังนั้นพวกเขาเลยขึ้นมาบนตึกแล้วแต่โชคดีที่ยังไม่ทำลายข้าวของ ทันใดนั้นหยูฉิงวิ่งมาอย่างลุกลี้ลุกลนคุณผู้หญิงผู้หญิงมีคนขึ้นมาแล้ว ทำยังไงดีคะหยูฉิงหน้าซีดเผือดอย่าลนหยูฉิงถ้าพวกเขากล้าขึ้นมานั่นหมายความว่าล้ำเส้นฉันเกินไปแล้ว เดิมทีฉันกะจะจัดการให้หมดภายในคราเดียวแต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วดังนั้นพวกศัตรูที่เข้ามาจะต้องพ่ายแพ้ให้กับฉัน ลูเมยอเฉินพูดอย่างเฉียบขาดเธอโทรไปฝ่ายรปภ.ให้พวกเขารีบเปลี่ยนคนมารักษาความสงบความเรียบร้อยแล้วไล่หัวหน้าฝ่ายรปภ.คนเดิมออกซะเขาปล่อยให้พวกนั้นเข้ามาได้ยังไงให้รองหัวหน้ารับช่วงต่อทันทีหยูฉิงเงียบทันทีแล้วรีบพูดขึ้นค่ะคุณผู้หญิงเดี๋ยวก่อนแล้วก็ไปบอกหลิวหมิ่นผู้อำนวยการสำนักงานด้วยให้รวบรวมพนักงานในบริษัททั้งหมดข้างๆมีอาวุธอะไรก็เอามารวมไปถึงพนักงานที่เป็นเชฟด้วยมีหม้อกระทะทัพพีหรืออะไรก็เอามาให้หมดปกป้องบริษัทอุตสาหกรรมไวเมยอเฉินไว้ฉันขอเตือนพวกคุณฝ่ายในของตึกใหญ่เป็นอาณาเขตของเราถ้าใครยอมแพ้ก็รีบไสหัวไปซะ ลูเมยอเฉินออกคำสั่งไม่ลนลานแม้แต่น้อยสีหน้าเย็นชาดูน่ากลัว หยูฉิงพยักหน้าด้วยท่าทีหนักแน่นวิ่งออกไปอย่างรวดเร็วและไม่กี่นาทีต่อมาทั้งบริษัทอุตสาหกรรมไวเมยอเฉินเต็มไปด้วยการเคลื่อนไหวเสียงดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ พูดตามตรงในบริษัทอุตสาหกรรมไวเมยอเฉินมีผู้ชายอยู่บ้างแต่ต้องกล้ำกลืนความอัปยศเพื่อเลี้ยงครอบครัวลองถามหน่อยที่พนักงานผู้หญิงของบริษัทตนล้วนโดยถ่ายรูปไว้หมดเรื่องนี้พวกผู้ชายก็รู้สึกคับอกคับใจพอลูเมยอเฉินออกคำสั่งมาพวกเขาพากันแบกเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างลุยกันออกมาไม่นานนักทุกคนก็มีพลังฮึกเหิมลูเมยอเฉินยังไม่ทันออกมาดูเหล่าหนุ่มสาวก็มายืนหน้าห้องทำงานประธานราวกับหมาที่ดุร้ายก็ไม่ปาน จากนั้นหยูฉิงพูดขึ้นคุณผู้หญิงคะจับพวกมันไว้แล้วค่ะแต่จะจัดการยังไงดีคะลุยไหม ที่จริงหยูฉิงอยากลุยให้สุดเพราะตอนนี้มีคนนอนอยู่โรงพยาบาล50กว่าคนถ้าฝ่ายตรงข้ามบุกเข้ามาบริษัทอุตสาหกรรมไวเมยอเฉินล้วนออกความเห็นว่าให้จัดการซะ แต่คิดไม่ถึงว่าลูเมยอเฉินจะพูดมีสติและเรียบเฉยเช่นนี้ถ้าพวกเขายอมถอยออกไปจากบริษัทอุตสาหกรรมไวเมยอเฉินแต่โดยดีก็ไม่ต้องแล้วเธอลองไปถามก่อนนะว่าพวกเขาจะมาหาเรื่องหรือมาเจรจา คุณผู้หญิงคะพวกเขาบอกว่ามาเจรจาค่ะหยูฉิงโค้งคำนับพูดมาจากด้านนอก ฉินหลังยิ้มออกมาอย่างงอดไม่ได้ดูจากสถานการณ์ตอนนี้ถ้าไม่ได้มาเจรจาก็ต้องเจรจาแล้วล่ะหรือจะให้บอกว่าตัวเองบุกมาหาเรื่องล่ะไม่โดนพวกหม้อกระทะทัพพีฟาดก็แปลกแล้ว ลืมตระกูลอื่นไล่ออกไปให้หมดเข้ามาแค่ตระกูลที่จะมาเจรจาแค่ตระกูลเดียวก็พอลูเมยอเฉินพูดน้ำเสียงเย็นชาแล้วพูดเสริมขึ้นอีกที่ฉันบอกว่าให้ไล่ออกไปไม่ใช่ให้พวกเขาเดินออกไปเองแต่โยนออกไปจากชั้นสอง ค่ะครับเหล่าหนุ่มสาวด้านนอกไม่รอให้หยูฉิงตอบก็ต่างตอบรับคำสั่งของลูเมยอเฉินอย่างดีอกดีใจเหมือนคำว่าโยนออกไปนี้จะตรงกับความปรารถนาของทุกคน การโยนออกไปจากชั้นสองทั้งเป็นการลงโทษฝ่ายตรงข้ามและยังเหลือความเมตตาแข็งนอกอ่อนในดังนั้นการโยนออกจากตึกจึงเป็นการแสดงออกที่ดี ประตูถูกเปิดออกลูเมยอเฉินที่อยู่ในห้องประธานนั่งบนเก้าอี้ด้วยสีหน้าเยือกเย็นสายตาเย็นชามากทำให้คนรู้สึกละอาย ส่วนฉินหลังยืนอยู่ข้างๆมือกอดอกราวกับเป็นเลขาทว่าเสื้อผ้าของเขาไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่แต่ก็ไม่มีใครสังเกตมัน คนที่เดินเข้ามาอายุประมาณ30กว่าๆยังหนุ่มอยู่แต่งตัวดีแต่ทว่าใบหน้าเต็มไปด้วยบาดแผลดูจนตรอกมากบนศีรษะมีผักติดอยู่เล็กน้อยคงโดนรุมกระทืบมา เสื้อผ้าก็ดูยับยุยี่คงเสียดสีกับพื้นมาแน่ๆ ฉินหลั่งตกใจเช่นกันนึกว่าฝ่ายตรงข้ามจะเป็นพวกอ่อนแอซะอีกทำไมถึงเป็นชายหนุ่มไปได้แค่ดูก็รู้แล้วว่าไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป ลูเมยอเฉินก็รู้สึกเหนือความคาดหมายเช่นกันแต่ไม่แสดงสีหน้าอะไรพูดอย่างเรียบเฉย เสิร์ฟน้ำชาสิฉินหลั่งขานรับแล้วเดินไปกดน้ำมาสองแก้วแล้ววางลงบนโต๊ะชายคนนั้นตอบรับส่วนสายตาเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ประธานหลู่นี่ไม่เหมือนการรับแขกเลยนะผมแค่จะมาเจรจาที่บริษัทอุตสาหกรรมไวเมยอเฉินของคุณแต่กลับโดนพนักงานของคุณทำร้ายจนเป็นแบบนี้คุณเป็นแค่ผู้หญิงไม่จำเป็นต้องโหดขนาดนี้หรอกมั้งชายคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงเย่อหยิ่งดูถูกที่หลู่เมยอเฉินเป็นผู้หญิง ตงเต๋อเผยคุณคิดว่าฉันไม่เห็นอะไรเลยงั้นเหรอ คนของคุณพกอาวุธเข้ามาด้วยหลู่เมยอเฉินหันหน้าจอมอนิเตอร์ออกไป เอาละเพราะคุณไม่เคารพผู้หญิงดังนั้นเรื่องที่เราจะคุยกันก็จบลงแค่นี้เชิญคุยไสหัวออกไปจากห้องทำงานฉันเดี๋ยวนี้ ลูเมยอเฉินมองฝ่ายตรงข้ามพลางพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นจะขู่ฉันงั้นเหรอฝันไปเหอะ ตงเต๋อเผยหน้าเปลี่ยนสีคิดไม่ถึงว่าหลู่เมยอเฉินจะตรงไปตรงมาแบบนี้รอยแผลบนหน้าก็เจ็บแปลบขึ้นมาแต่เขาอดทนไว้พลางพูดอย่างคลุมเครือประธานหลู่ไม่เห็นต้องทำแบบนี้เลยเปลี่ยนจากการต่อสู้มาเป็นมิตรกันดีกว่ามันไม่ดีต่อคุณและบริษัทอุตสาหกรรมไวเมยอเฉินหรอกเหรออย่าโมโหไปเลยตงเต๋อเผยฝืนพูดสถานการณ์ตอนนี้คุณน่าจะรู้ดีฝ่ายตรงข้ามไม่เอาเงินจากคุณเป็นร้อยหรือพันล้านนั่นเพราะไม่เลิกราแน่นอนดั่งโบราณที่ว่าปรองดองก่อเกิดทรัพย์แต่ตอนนี้กลับไม่ปรองดองกันแล้วจะเกิดทรัพย์ได้ยังไง เมื่อเห็นหลู่เมยอเฉินไม่โต้แย้งตงเต๋อเผยก็เริ่มมั่นใจพูดต่อก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันแล้วตราบใดเมื่อเราขายใบปินมีเดียเรื่องนี้ก็จะยุติธรรมทั้งสองฝ่ายคุณทั้งไม่ต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมไม่ถูกผู้บริโภคของจีนประณามอีกทั้งบริษัทอุตสาหกรรมไวเมยอเฉินของเรายังได้ร่วมงานที่มีอิทธิพลอีกหลายงานด้วยแถมยังรับรองได้อีกว่าจะชนะรางวัลได้ถ่ายทอดสดทั่วโลก ส่วนพวกไม่มีเหตุผลไม่กี่คนนั่นคุณอย่าคิดว่าใบปินมีเดียของเราทำออกมาเล่นๆคุณไม่ต้องลงมือเองด้วยซ้ำเราจะทำให้คุณพอใจแน่นอน และแน่นอนการดำเนินการต้องใช้เงินเรามาพูดกันตรงๆเลยละกันค่าดำเนินการจำนวนพันล้านแค่พันล้านคุณก็สบายแล้ว คุณลองคิดดูแค่จ่ายให้พวกไม่มีเหตุผลพวกนั้นไม่กี่พันล้านหรือจะจ่ายให้เราละคุณเป็นนักธุรกิจหญิงที่ฉลาดคงเข้าใจ บทที่652พูดเป็นต่อยหอยจากที่สื่อของผมรู้ตอนนี้คนในตระกูลพวกนี้เริ่มใช้นโยบายการทำงานเป็นการแล้วบางคนถึงขั้นเสี่ยงติดคุกมีการเริ่มเผาวันละเล็กละน้อยก็เพื่อให้บริษัทอุตสาหกรรมไวเมยอเฉินของคุณหวาดผวาทำธุรกิจต่อไม่ได้ ตอนนี้พวกเขาเริ่มเผาแล้วแต่เมยอเฉินยังไม่ทำอะไรอีกเพราะสื่อต่างๆกำลังประณามบริษัทอุตสาหกรรมไวเมยอเฉินว่าอาศัยที่ตนแกร่งกว่ามาข่มเหงรังแกผู้ที่อ่อนแอกว่าไม่เต็มใจที่จะแก้ไขวิกฤต ประธานหลู่สถานการณ์ไม่ดีกับคุณเลยนะแม้ในใจคุณจะรู้สึกไม่ยุติธรรมมากๆแต่คุณก็ไม่ได้ติดต่อกับใบปินมีเดียของผมนี่เลยเป็นฝ่ายถูกกระทำแบบนี้ ตงเต๋อเผยพูดโน้มน้าวอย่างมีเหตุผลเพื่อผลประโยชน์เป้าหมายที่ต้องการก็คือเงิน 1,000 ล้านหยวน เหอตงเต๋อเผยคุณเห็นฉันเป็นเนื้อชิ้นใหญ่ใช่ไหมต้องการเงินก้อนโตงั้นเหรอแล้วถ้าฉันไม่สนใจล่ะคุณคงมีอุบายอื่นมาให้ฉันฟังคำสั่งอีกใช่ไหม ลูเมยอเฉินเอนตัวไปด้านหลังสายตาเยือกเย็นสุดๆฮ่าฮ่าฮ่าคุณทายถูกแล้วตอนนี้ทีมรายงานข่าวของผมได้ตรวจสอบหมดแล้วและรวบรวมเป็นรายงานเชิงลึกเมื่อถึงตอนนั้นหากประธานหลู่ไม่สนใจจริงใจจริงงั้นพวกเราคงต้องแถลงข่าวรายละเอียดของบริษัทอุตสาหกรรมไวเมยอเฉินต่อตลาดเพื่อให้ได้รู้ความจริงแล้วล่ะตงเต๋อเผยพูดแฝงไปด้วยคำขู่ ทั่วทั้งประเทศจีนล้วนมีช่องข่าวของเราผมรับรองว่าบริษัทอุตสาหกรรมไวเมยอเฉินดังแน่ตงเต๋อเผยพูดเสียงหนักแน่นและรอยยิ้มที่ไม่อาจคาดเดา ผมเชื่อว่าเมื่อข่าวของพวกเราออกไป บริษัทอุตสาหกรรมไวเมยอเฉินต้องไม่น่าเชื่อถืออีกแน่ ถึงจะไม่ล้มละลายแต่ยอดการตลาดจะหดหายไปจากเดิมเยอะมากแน่นอน ประเมินคร่าวๆคงเสียหายอย่างน้อยพันล้าน ผมคิดว่าเมื่อถึงตอนนั้นประธานหลู่คงไม่หยาบคายเหมือนที่เป็นอยู่ตอนนี้ แต่น่าจะขอร้องให้เราร่วมมือด้วยแน่ ดังนั้นผมจึงเตือนคุณก่อน เพราะเห็นแก่ที่เรามีไมตรีต่อกัน หวังว่าคุณจะแยกแยะคุณและโทษได้ ตงเต๋อเผยพูดถึงตอนที่พึงพอใจพลางหยิบบุหรี่ออกมาจุดราวกับข้างๆไม่มีใครอยู่ด้วย แล้วพ่นควันออกมารอยแผลบนหน้าก็แดงไปด้วยเขาเป็นแค่พวกไม่มีเหตุผลสมกับราคาที่เอาหนังด้านนอกออกไปชั้นหนึ่งก็แค่นั้น เขาถามข้อแก้ต่างออกมาแบบนี้ต่อหน้าบริษัทต่างๆล้วนไม่พอใจ แม้แต่บริษัทมหาชนจำกัดมูลค่าหลายหมื่นล้านเหล่านั้นยังยอมจ่ายระงับความพินาศหลู่เมยอเฉินเป็นใครกันก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีค่าพอให้พูดถึงก็แค่นั้น ประธานหลู่ตงเต๋อเผยหรี่ตาพูดพลางยกแก้วชาขึ้นแต่ทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้น ไสหัวออกไป ลูเมยอเฉินสีหน้าเย็นชาไม่สะทกสะท้านแม้แต่น้อย ตงเต๋อเผยแทบสำลักน้ำชาออกมาหนึ่งเพราะมันร้อนและเพราะท่าทีของลูเมยอเฉินที่ทำให้เขาไม่ทันตั้งตัว ตงเต๋อเผยปัดใบชาบนเสื้อผ้าออกอย่างรุนแรง หน้าถอดสีพลางพูด ลูเมยอเฉินผมพูดแต่เรื่องดีเรื่องดีคุณอย่าพูดดีๆไม่ชอบชอบให้บังคับดีกว่า ต่อให้เมื่อครู่ผมทำร้ายคุณแต่เรื่องนี้ก็เพียงพอที่จะทำให้บริษัทเมยอเฉินของคุณไม่มีที่อยู่ได้ แค่พันล้านไม่ได้เยอะอะไรเลยเพราะบริษัทคุณเป็นบริษัทขนาดกลางเราไม่เอาเรื่องนั้นมาเอาเปรียบหรอก ผมเห็นแก่ตระกูลหลู่จึงหาทางออกให้คุณ คุณเข้าใจความปรารถนาดีของผู้อื่น งั้นผมก็ไม่เกรงใจแล้ว หากเป็นคนอื่นไม่เพียงแต่ทำลายบริษัทคุณจนหมดยังให้คุณไปปรนนิบัติผมบนเตียงด้วยซ้ำ ผมพูดเป็นครั้งสุดท้ายถ้าคุณไม่โอนเงินจำนวน 1,000 ล้านให้ผมภายใน 15 นาทีหลังจากนี้ คุณและบริษัทอุตสาหกรรมไวเมยอเฉินรอรับหายนะที่ไม่มีที่สิ้นสุดได้เลย ผมจะบอกคุณให้นะตอนนี้คนด้านนอกพวกนั้นกำลังรอผลการเจรจาของผมหากพวกเขาจุดไฟเผาตอนกลางคืนคุณเตรียมย่อยยับได้เลย สายตาลูเมยอเฉินเต็มไปด้วยความเย็นชา แสดงสีหน้าดูถูกเหยียดหยามอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ขู่งั้นเหรอ สิ่งที่ลูเมยอเฉินไม่กลัวที่สุดคือการข่มขู่ แม้แต่การแต่งงานกับเจ้าชายบ่อน้ำมันเธอยังกล้าทำลาย ยังไม่อะไรที่เธอไม่กล้าอีก อ่อนนอกแข็งในข้าอย่างไม่ลังเลคำเหล่านี้เหมาะกับลูเมยอเฉินที่สุดแล้ว เธอมองตงเต๋อเผยด้วยความเยือกเย็น ได้เปรียบและเย็นชาอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ตงเต๋อเผยดูอวดดีเป็นอย่างมากลืมไปแล้วว่าที่นี่เป็นบริษัทอุตสาหกรรมไวเมยอเฉิน และหลู่เมยอเฉินเป็นราชินีของตึกนี้ ทันใดนั้นก็มีเสียงดังซ่า ผู้ชายคนหนึ่งหยิบแก้วชาที่อยู่ตรงหน้าตงเต๋อเผย สาดเข้าเต็มๆหน้าตงเต๋อเผย ตงเต๋อเผยอึ้งแม่งนี่มันอะไรกันวะเนี่ย ผมให้เวลาคุณ5 นาทีคุกเข่าลงแล้วขอโทษตบหน้าตัวเอง10 ครั้งแล้วตัดนิ้วออก1 นิ้ว เสียงเย็นเยือกดังมาจากข้างๆเสียงของฉินหลังยังไงล่ะ ไม่งั้นใบปีนมีเดียอะไรนั่นของคุณล้มละลายคุณเดินเร่ร่อนอยู่บนถนนก็ไม่มีสื่อไหนใช้วิธีต่ำๆเหมือนคุณแบบนี้หรอก ถ้าไซต์งานของผมขาดคนขนอิฐคุณมาทำก็ได้นะมีข้าวให้กินฉินหลังพูดน้ำเสียงปกติตงเต๋อเผยฟังแล้วไม่ได้รู้สึกกลัวแต่เหมือนพูดละเมอมากกว่า ส่วนลูเมยอเฉินก็ไม่ได้แสดงออกถึงการพึ่งพาฉินหลัง เธอไม่ได้อะไรกับสิ่งที่ฉินหลังพูด ทำตัวสูงส่งเช่นเดิมรักษามาตรราชินีเมยอเฉินของตนไว้ นี่เป็นสิ่งที่แสดงให้ตงเต๋อเผยเห็นว่าไม่มีจุดอ่อนใดๆไม่งั้นต่อไปไอ้ไม่มีเหตุผลคนนี้จะได้คืบแล้วเอาศอก แน่นอนว่าดวงตาลูเมยอเฉินแฝงไปด้วยแสงอันแรงกล้า สายตามันหลอกกันไม่ได้ เพียงแต่ตงเต๋อเผยโง่เง่าไม่รู้เลยว่าสถานการณ์ของตนเป็นยังไง ล้มละลาย 555 คุณจะทำให้ใบปีนมีเดียผมล้มละลายงั้นเหรอตงเต๋อเผยคิดว่าตนฟังผิดไปเขามองพ่อหนุ่มเสิร์ฟน้ำคนนี้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเสื้อผ้าซอมซ่อ จากนั้นตงเต๋อเผยก็ดีใจขึ้นมาทันทีจนลืมที่จะเอาพวกใบชาที่อยู่บนหน้าออกยิ้มเยาะออกมาคำพูดที่แม้แต่ประธานหลู่ของแกไม่กล้าพูดแต่แกกลับกล้าพูดแกบ้าไปแล้วเหรอแต่ไม่เป็นไรฉันทนได้ยังไงเดี๋ยวกรรมก็ตามสนอง 5555ฉันแม่งทนไม่ไหวแล้วว่าแกมันก็แค่เด็กรับใช้กระจอกกระจอกกล้าอวดดีถึงเพียงนี้ไม่ต้องคิดก็รู้แล้วว่าบริษัทอุตสาหกรรมไวเมยอเฉินช่วงนี้มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นไม่หยุดหย่อน พูดง่ายๆอย่าว่าแต่5นาทีเลยต่อให้ฉันให้เวลาแก5หรือ10ปีก็อย่าคิดเลยว่าจะทำลายใบปีนมีเดียของฉันได้ อย่าว่าแต่แกเลยต่อให้รวมบริษัทอุตสาหกรรมไวเมยอเฉินเข้าไปด้วยก็เหมือนกันแกก็แค่พวกบ้าบิ่นฉันเป็นคนมีการศึกษามีความสามารถมันคนละระดับกับแกคนอย่างแกน่ามีคนเก็บกวาดเยอะแยะ ตงเต๋อเผยอยู่ในยุทธภพมาหลายปีอาศัยความหน้าด้านไร้ยางอายและการพูดยุยงสร้างปัญหาเขาจึงไม่ยุ่งกับพวกที่ใช้กำลังในการต่อสู้และยังไงก็สู้ไม่ได้แต่เขามีวิธีจัดการคนที่ใช้กำลังกับเขาได้อย่างโหดเหี้ยมและไร้ร่องรอย ทว่าฉินหลังพูดอย่างเย็นชาโดยไม่สนใจเขาสักนิดเหลืออีก3นาที55เสแสร้งจนลืมตัวพ่อหนุ่มแกอยากได้ความมาดีความชอบฉันเข้าใจแต่ต้องดูอีกฝ่ายด้วยอยากเลื่อนตำแหน่งอยากได้ความชอบจากประธานมันไม่มีปัญหาหรอกเป็นธรรมชาติของมนุษย์แต่แกต้องรู้ด้วยว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันเข้าใจไหม ฉันไม่ใช่คนที่แกจะมายุ่งด้วยถ้าแกยุ่งครอบครัวแกคงต้องจัดห้องตั้งศพให้แกแล้วล่ะดูสิมันไม่คุ้มเลยตงเต๋อเผยฉีกหน้ากากออกแล้วเปลี่ยนเป็นตัวละครตัวร้ายสิ่งสำคัญที่สุดในการอยู่ในยุทธภพต้องรู้จักปรับตัวในเมื่อฉินหลังเป็นพวกทำอะไรโง่โง่งั้นก็ต้องพูดด้วยภาษาที่เขารู้เรื่องเชื่อว่าฉินหลังแยกแยะได้ บทที่653 4นาที30วินาทีเพ่เอาผมมองคุณผิดไปจริงๆประธานหลู่เดิมทีผมคิดว่าประธานหลู่เป็นดาวดวงใหม่ในวงธุรกิจอนาคตจะเปล่งประกายในจีนแผ่นดินใหญ่แต่ใครจะไปคิดว่าก็งั้นๆตงเต๋อเผยส่ายหน้าสีหน้าเหมือนเดิมแต่สายตาเต็มไปด้วยการดูถูกคุณเอาคนไร้การศึกษาแบบนี้มาได้ยังไงผู้ใหญ่กำลังคุยอยู่เขาพูดสอดขึ้นมาได้ยังไง ประธานหลู่ถึงคุณจะรีบแต่ไม่เห็นต้องทำแบบนี้จากกำลังทรัพย์ของคุณสามารถหาพนักงานที่ได้เรื่องมารับแขกได้อยู่แล้วใช่ไหม ลูเมยอเฉินไม่พูดอะไรดูการแสดงของตงเต๋อเผยต่อ เห็นว่าลูเมยอเฉินไม่มีท่าทีขัดขวางแม้แต่น้อยตงเต๋อเผยก็ยิ้มเยาะออกมางั้นประธานหลู่ตัดสินใจจะต่อต้านเราใช่ไหม ที่จริงการล้อมบริษัทอุตสาหกรรมไวเมยอเฉินไม่ให้มีทางออกครั้งนี้ทั้งหมดใบปีนมีเดียล้วนอยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นการโจมตีจุดไฟเผาหรือแม้แต่ถ่ายรูปเหล่านี้เป็นอุบายที่ได้ผลเคยใช้หลายครั้งและทำให้ใบปีนมีเดียได้รับผลประโยชน์มากมาย เพียงโดนบริษัทเมยอเฉินจับตามองไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ตายก็ต้องเผชิญความจริงพวกเขาเป็นตัวการที่ทำให้สังคมไม่สงบสุขแต่แสดงออกว่าเป็นพวกเที่ยงธรรมมาตลอดหลอกให้ผู้อ่านจำนวนนับไม่ถ้วนรังเกียจเสียน้ำตา ทว่าความเมตตาและโกรธแค้นของผู้คนเป็นเรื่องประโยชน์ต่อใบปีนมีเดียพวกเขาเสพกันอย่างสนุกส่วนฝ่ายตรงข้ามที่ถูกเล็งไว้ทำได้แค่โกรธแค้นแต่ไม่สามารถพูดอะไรออกไปได้ ล้มละลายบริษัทออกจะรุ่งเรืองติดต่อไปทั่วโลกจะให้ฉันล้มละลายงั้นเหรอ น่าขันจริงๆแต่ไหนแต่ไรมามีแค่พวกเขาที่ทำให้คนอื่นหวาดกลัวไม่เคยกลัวฝ่ายตรงข้ามมาก่อนฉินหลังพูดเช่นนั้นตงเต๋อเผยรู้สึกตลกมากๆฉินหลังพูดสีหน้าไร้อารมณ์เหลืออีก1นาที แม่งแกคิดว่าตัวเองเป็นใครตงเต๋อเผยเดือดขึ้นมาทันทีแม่งไม่ส่องกระจกบ้างหรือไงว่าตัวเองเป็นใคร เป็นแค่เด็กรับใช้กล้ายั่วโมโหฉันงั้นเหรอฉันกำลังคุยกับประธานหลู่แกมาสอดทำไมควรงั้นเหรอตงเต๋อเผยพูดด้วยความโมโหอย่างมากพลางตบโต๊ะแล้วยืนขึ้นมองฉินหลังอย่างเดือดดาล ยังจะ1นาทีเหี้ยอะไรอีก100นาทีฉันก็จะรอแกเดี๋ยวฉันจะให้คนข้างนอกจัดการแกให้เละประธานหลู่อย่าหาว่าผมไม่ให้เกียรติคุณผมต้องการหัวมันคุณอย่ามาขวาง ถ้าขวางผมจะจัดการคุณด้วยตงเต๋อเผยเดือดมากอย่างเห็นได้ชัดวันนี้ขายหน้าต่อหน้าเมยอเฉินโดยเฉพาะฉินหลังคนนี้เป็นคนคนละชั้นกันกลับพูดแบบนี้กับเขาแถมยังต่อต้าน ลูเมยอเฉินยิ้มออกมาถ้าฉินหลังจะทำอะไรเธอห้ามไม่ได้หรอกดูท่าวันนี้ตงเต๋อเผยโชคร้ายซะแล้วล่ะ เฮ้อรีบๆเถอะเมื่อกี้คุณบอกว่าจะจัดการฉันด้วย ช่างเถอะฉันไม่พูดเรื่องนี้ก่อนก็แล้วกันฉันจะพูดสัก 2-3 เรื่องเรื่องแรกข้อพิพาทของบริษัทอุตสาหกรรมไวเมยอเฉินกับพวกตระกูลด้านนอกนั่นพวกเราจะจัดการเองไม่เกี่ยวกับคุณเรื่องที่2ใบปินมีเดียของคุณอย่าเข้าแทรกมั่วซั่วกลัวน้ำให้คุณไม่งั้นไม่ช้าก็เร็วกรรมจะตามสนองเรื่องที่3สถานะของเขาคนนี้ไม่ได้ต่ำไปกว่าคุณคุณไม่เคารพเขาคุณก็จะไม่ได้ความเคารพเช่นกันและอาจไม่เคารพยิ่งกว่า เอาละฉันพูดจบแล้วหลังจากลูเมยอเฉินพูดเร็วราวโฆษณาบนทีวีเสร็จก็ไม่พูดอะไรต่อ แม่งเมื่อตงเต๋อเผยได้ยินที่หลู่เมยอเฉินพูดก็เข้าใจในสิ่งที่หลู่เมยอเฉินจะสื่อเขาไม่พอใจมากพลางหยิบบุหรี่ขึ้นมาอีกมวนจุดไฟขณะนั้นเองมีคนพูดข้างๆหูหมดเวลาแล้ว พิยะฉินหลังตบบุหรี่ในปากตงเต๋อเผยอย่างไวจากนั้นโทรหาพันธมิตรศิลปการต่อสู้รวมพลประชุมใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีของพันธมิตรศิลปการต่อสู้บวกกับเหลีงอชียนชีวะแห่งสำนักหมิงและยาวเย่วอกงมีใครก็เอามาและบอกคนของฉันว่าฉันต้องการให้ใบปินมีเดียเจ๊งภายใน5นาทีรีบจัดการให้ฉันเดี๋ยวนี้ ฉินหลังไม่เชื่อว่าตอนนี้เขาไม่เปิดเผยรากฐานง่ายๆแล้วจะจัดการสำนักงานสื่อสื่อหนึ่งไม่ได้1นาทีต่อมาทางด้านหลงเยนอทราบเรื่องที่ฉินหลังต้องการทำให้ใบปินมีเดียเจ๊งแล้วทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ลึกลับดังขึ้นเธอบอกเรื่องนี้ให้อีกฝ่าย ฝือบออีกฝ่ายวางโทรศัพท์ลงอย่างไวแล้วไปจัดการให้ หากต้องการทำให้กิจการหนึ่งรุ่งเรืองแน่นอนว่าฉินหลังใช้พลังและสมองบริหารอย่างทุ่มเทที่สุดแต่ถ้าต้องการให้สื่อสื่อหนึ่งที่ชอบใช้อำนาจคุกคามให้พบกับหายนะต่อให้คุณมีอำนาจคับฟ้าฉินหลังก็สามารถทำให้พินาศได้อย่างง่ายดาย พูดง่ายๆคือใบปินมีเดียเป็นกิจการกิจการหนึ่งจะทำให้เจ๊งนั้นไม่ใช่เรื่องยาก ทำให้ใบปินมีเดียเจ๊งภายใน5นาทีตงเต๋อเผยคิดว่าฉินหลังนี่ตอแหลจนเป็นอาจารย์ตนได้เลยไอ้งั่งนี่คิดว่าฝันอยู่หรือไงถ้าฝันก็คงไม่ใช่แค่5นาทีหรอกใช่ไหมหากแกทำได้ทำไมตอนด้านนอกโดนเผาบริษัทอุตสาหกรรมไวเมยอเฉินไม่เห็นแกออกหน้าเลยล่ะปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนตอแหลจริงๆตงเต๋อเผยด่าในใจซ้ำไปซ้ำมาแป๊บเดียวก็ผ่านไป3นาทีแล้ว ตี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 โทรศัพท์ตงเต๋อเผยดังทีทีตงเต๋อเผยหน้าถอดสีทันทีเพราะเบอร์นี้เป็นเบอร์ฉุกเฉินของบริษัทเปิดใช้เฉพาะเขาเท่านั้นมีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เขาถูกควบคุมจากอีกฝ่ายในระหว่างทำการเจรจาเมื่อสายนี้ปรากฏขึ้นก็แสดงว่ามีปัญหาร้ายแรงที่รอการตัดสินใจ ว่าไงนะพูดอีกทีซิตงเต๋อเผยตกใจจนยืนขึ้นผู้อำนวยการโจถูกจับแล้วครับข้อหาเป็นผู้ต้องสงสัยในการแบล็กเมย์ว่าไงนะของในห้องทำงานฉันโดนยึดนักบัญชีของบริษัทโดนจับตัวไปเสียงตกใจกลัวของตงเต๋อเผยดังอย่างต่อเนื่องหน้าซีดเผือดล้มตึงลงบนโซฟา ตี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 สายฉุกเฉินโทรมาไม่หยุดตงเต๋อเผยทำอะไรมอถูกข่าวร้ายมาต่อเนื่องท้ายที่สุดเขาถูกแจ้งให้ทราบว่าเขาถูกจำกัดการเดินทางออกนอกประเทศและจำกัดการใช้จ่ายทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหันเขาคาดไม่ถึงเลยจริงๆเพราะพนักงานทุกคนในใบปินมีเดียล้วนพากันลาออกภายในเวลาแค่4นาทีบัญชีบริษัทถูกตรวจสอบผู้อำนวยการโดนตำรวจนำตัวไปตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่รับผิดชอบการตรวจสอบล้วนอยู่ที่ใบปินมีเดียการดำเนินงานของบริษัทหยุดชะงักทั้งหมด ส่วนธนาคารต่างๆที่มีความสัมพันธ์ทางธุรกิจกับใบปินมีเดียออกมาประกาศยุติการทำงานกับใบปินมีเดียทันทีให้จ่ายหนี้ที่ค้างชำระอายัดเงินฝากบริษัทอื่นๆต่างพากันออกมาเผยเบื้องหลังของใบปินมีเดียภายในเวลาแค่1นาทีข่าวเกี่ยวกับใบปินมีเดียก็ระเบิดออกมา ตอนนี้ต่งเต๋อเผยไม่ใช่หน้าซีดแล้ว แต่กลัวจนอยู่ไม่สุขมือสั่นจนจับโทรศัพท์แทบไม่อยู่4นาที30วินาทีใบปินมีเดียที่ถูกนามว่ามีเครือข่ายกว้างขวาง ถูกแถลงว่าเป็นสื่อที่มีอำนาจอันดำมืด พังทลายลงไปทันทีเข้าสู่สภาวะล้มละลาย4นาทีแค่4นาทีก็สามารถทำลายสิ่งที่ต่งเต๋อเผยพยายามมานับ10ปีได้ คาดไม่ถึงจริงๆ มันเหมือนฝันร้ายชัดๆ ฉินหลังดูนาฬิกาพลางพูด4นาที30วินาทีเร็วกว่าที่คิดไม่เลว บทที่654ดิ้นรนเมื่อใกล้ตายฮะต่งเต๋อเผยตกตะลึงเรื่องบ้าๆที่หมอนี่พูดหรือทั้งหมดเป็นฝีมือเขาจริงๆ เหลือเชื่อจริงๆแค่4นาที30วินาทีสื่อเลวที่ซับซ้อนยากจะจัดการในจีนโดนโค่นซะเละแบบนี้ อำนาจขนาดนี้เป็นแค่การโทรออกสายเดียวจากคนตรงหน้าเหมือนละครชัดๆทว่าต่งเต๋อเผยประสบเข้าอย่างจัง ต่งเต๋อเผยคิดว่าเรื่องทั้งหมดเป็นแค่ภาพลวงตาเขาส่ายหน้าอย่างแรงพลางกระพริบตาถี่ๆเขายังคงไม่เชื่อว่านี่เป็นเรื่องที่ฉินหลังสามารถทำออกมาได้เขามีสิทธิ์อะไร สิทธิ์ที่เขาเป็นแค่พนักงานคนหนึ่งงั้นเหรอส่วนฉินหลังและหลู่เมยอเฉินมองต่งเต๋อเผยที่ตื่นตระหนกทำอะไรไม่ถูกและท่าทางมืดแปดด้านของเขา ที่จริงหลู่เมยอเฉินตกใจไม่น้อยไปกว่าต่งเต๋อเผยแต่เธอควบคุมอารมณ์ได้ตอนนี้ศัตรูอยู่ตรงหน้ายังไม่ถึงเวลาที่จะดีใจเรื่องจะเป็นยังไงต้องรอดูต่อไป ต่งเต๋อเผยรู้สึกเหมือนโดนมีดคมเชือดเฉือนหลังจากสีหน้าเปลี่ยนไปนับไม่ถ้วนก็หยิบโทรศัพท์อย่างสั่นๆกดโทรออกพูดสารพัดจากนั้นดูสงบลงสีหน้าอึมครึมสายตาเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและเดือดดาล ยืนยันแล้วทุกอย่างได้รับการยืนยันแล้วเหมือนเรื่องจะไม่หยุดแค่นี้แต่ยิ่งทวีขึ้นเรื่อยๆเมื่อครู่ใบปินมีเดียโดนปิดหมดประกาศออกมาให้ยุติกิจการแต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่เขาคาดไม่ถึงเช่นกันคือเมื่อ10นาทีก่อนหวงซินเลขาที่จงรักภักดีติดตามต่งเต๋อเผยมา10กว่าปีและยังเป็นหัวหน้าเลขาที่เขาเชื่อใจที่สุดจู่ๆก็เดินผ่านเขาแล้วประกาศในนามใบปินมีเดีย เนื้อหาที่ประกาศสั้นมากแต่คำที่ใช้นั้นทำร้ายตัวเองมากเช่นกันโดยออกมายอมรับว่าใบปินมีเดียได้ทำข่าวหลายข่าวที่ทำร้ายสังคมเสกสรรปั้นเท็จทำข่าวกลั่นแกล้งคนดีช่วยเหลือคนชั่วการแถลงเรื่องภายในอย่างเป็นทางการเช่นนี้เป็นผลร้ายแรงถึงชีวิตต่อสำนักสื่อสื่อหนึ่งมากๆและขณะที่ใบปินมีเดียต้องเผชิญกับการวิพากษ์วิจารณ์ของมวลชนแล้วได้รับความเจ็บปวดเธอก็ได้ฆ่าตัวตายไม่มีเวลาให้ต่งเต๋อเผยทำเรื่องส่วนตัวเลยใบปินมีเดียจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นบทเรียนที่เลวร้ายต่อให้เป็นใครก็ช่วยไม่ได้ ใบปินมีเดียในตอนนี้โดนวิจารณ์เป็นวงกว้างชาวเน็ตนับล้านด่ากันยับสื่อเผยแพร่ล้วนแข่งกับเวลาแต่เพียงในเวลาไม่กี่นาทีการวิจารณ์บนอินเทอร์เน็ตกลับโหมกระหน่ำราวพายุเข้าและคำแถลงของหวงซินก็ยิ่งทวีความรุนแรงเข้าไปอีกเบื้องหลังแดงออกมาทำให้ทุกคนตาสว่างว่าความเที่ยงธรรมของใบปินมีเดียเป็นแค่เรื่องหลอกลวงสกปรก หวงซินเป็นคนที่ต่งเต๋อเผยชุบเลี้ยงและเชื่อใจที่สุดมาหลายปีเป็นดั่งเงาของต่งเต๋อเผยเวลาต่งเต๋อเผยไม่อยู่หวงซินสามารถจัดการได้โดยที่ไม่ต้องรอคำสั่งเขาแต่การแถลงการแบบนี้เป็นการหักหลังคนโง่ยังรู้ว่าทันทีที่แถลงการออกมาใบปินมีเดียก็จะมีชื่อเสียงเฉาโฉไม่มีโอกาสที่จะเริ่มใหม่ได้เพราะได้ฆ่าตัวตายไปแล้ว แต่สิ่งที่ยิ่งทำให้ต่งเต๋อเผยเสียใจก็คือหวงซินได้ระบุในแถลงการอย่างชัดเจนว่าใบปินมีเดียประกาศล้มละลายทันทีและหยุดกิจการอย่างไม่มีกำหนดอีกทั้งยังขอโทษอย่างสุดซึ้งสุดท้ายเหมือนบอกเป็นในว่าทั้งหมดเป็นผลจากความโลภของต่งเต๋อเผยหาเรื่องใส่ตัวเพื่อนร่วมงานสนับสนุนการกำจัดขยะชิ้นนี้ ต่งเต๋อเผยถูกขนานนามว่าเป็นขยะอันตรายในวงการอุตสาหกรรมเขาไม่รู้สึกละอายแต่กลับภูมิใจทว่าตอนนี้โดนคนของตัวเองขายซะแล้วอีกทั้งยังเป็นคนที่ตนไว้ใจที่สุดเขาโกรธแทบบ้าอยู่แล้วปากก็ด่าทอนางทรยศนางทรยศแม่งเอ้ยร้ายจริงๆฉันมองคนผิดไป เขาเป็นประธานของไบปินมีเดียเกิดเรื่องขึ้นก็ยากที่จะแก้ตัว ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วทั้งชื่อเสียงเงินทองฐานะลูกน้องและธุรกิจสิ่งที่รอเขาอยู่ก็คือคำด่าทอการแก้แค้นการฟ้องร้องคดีไหนจะกฎหมายอีก การแถลงการถูกประกาศมาจากบัญชีออนไลน์ทางการของไบปินมีเดียมีข้อความนับหมื่นและการคลิกเข้าไปดูนับล้านในเวลาอันสั้น ตงเต๋อเผยตั้งใจดูเวลาที่ออกแถลงการ ตรงกับเวลา4นาที30วิที่ฉินหลังประกาศออกมาพอดี เท่ากับว่าภายในเวลา5นาทีจริงๆที่ไบปินมีเดียถูกประกาศออกมาว่าล้มละลายอย่างลึกลับ ส่วนเขาที่เป็นประธานและบรรณาธิการ เหมือนตัวเหี้ยอย่างไรอย่างนั้น ถูกฝ่ายตรงข้ามทำให้ล้มละลายปิดกิจการเจ๊งอย่างลึกลับโดนผู้คนด่าทออย่างเจ็บแสบ เห็นเป็นของเล่นชัดๆเปรียบเขาคือลูกข่างฝ่ายตรงข้ามกระตุกนิดหน่อยก็หมุนติ้วแล้ว5นาทีแค่5นาทีก็ถึงชีวิตได้เป็น5นาทีที่หนักหน่วงที่สุดในชีวิตตงเต๋อเผย เป็น5นาทีที่ทำให้เขาหวาดกลัวหน้าซีดเผือด ทุกอย่างเป็นอย่างที่ฉินหลังพูดไว้ทั้งหมดตงเต๋อเผยกลายเป็นหมาจนตรอกเขากุมขมับครุ่นคิดครู่หนึ่งแล้วโวยวายออกมาทำอะไรผมไม่ได้หรอกแค่เรื่องเล็กน้อยต่อให้คุณเก่งกาจขนาดไหนผมก็กลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งตงเต๋อเผยพูดพลางแกะเนคไทให้หลวมกัดฟันพูดพวกคุณเก่งดีนี่จะเล่นแบบนี้ใช่ไหม ที่จริงพวกคุณสองคนคบคิดกันวางแผนเรื่องพวกนี้รอให้ผมมาถึงที่นี่ไว้หลายวันแล้วใช่ไหม ผมประเมินพวกคุณต่ำไปจริงๆประเมินประธานหลู่ต่ำไปมีหน้าประธานหลู่ถึงไม่โต้แย้งอะไรแต่ลึกๆแล้วกระทำการอย่างลับๆแม้แต่ผมยังต้องนับถือคุณไม่ใช่หญิงสาวแต่เป็นฆาตกรเลือดเย็นสาวผมดูผิดไปจริงๆถ้ามีกล้าหลู่เมยอเฉินยิ้มสวยเป็นครั้งแรกที่มีคนบอกว่าตนเป็นฆาตกรเลือดเย็นแปลกใหม่ดีที่ฝ่ายตรงข้ามพูดถึงเช่นนี้นับว่าเกียรติถือว่าเป็นการยกย่อง ตงเต๋อเผยยิ้มเยาะพลางพูดต่ออย่าเพิ่งภูมิใจไปผมยังใช้เบี้ยไม่หมดเลยลืมบอกพวกคุณไปว่าผมไม่ได้ตัวคนเดียวในยุทธภพสิ่งที่พวกคุณมีผมก็มีเช่นกัน ผมจะบอกให้พวกคุณตกใจผมเป็นคนของตระกูลซ่งแห่งเมืองเยนจีนซ่งเซี่ยวหอยุเป็นลูกพี่ลูกน้องของผมช่วงนี้ซ่งเซี่ยวหอยุนกำลังกว้านครองดินแดนในจีนขยายอิทธิพลอย่างรวดเร็วเขตที่เคยเป็นของสินต้าหัวตระกูลซ่งรับช่วงต่อเกือบหมดแล้วพวกคุณคงรู้ใช่ไหม สำหรับน้าเขยผมแล้วพวกคุณก็แค่มดตัวเล็กๆแม้แต่เหยียบเขายังไม่ต้องเหยียบด้วยตัวเองเลยพวกคุณรอได้เลยผมโทรไปแค่กริงอเดียวบริษัทอุตสาหกรรมไวเมยอเฉินของคุณอยู่ไม่สุขแน่ ขณะพูดตงเต๋อเผยก็กดโทรออกอย่างไม่ลังเลปลายสายรับทันทีและพูดอย่างเย็นชาใคร เสียงของซ่งซื่อหอยูนผู้สนับสนุนที่ซื่อสัตย์ที่สุดของฉินหลัง น้าเขยผมเองเต๋อเผยตอนนี้ผมเกิดเรื่องแล้วอยากให้คุณช่วยคุณต้องช่วยผมนะตงเต๋อเผยพูดน้ำเสียงดุดันราวกับจะกินหลู่เมยอเฉินพวกเขาอย่างไรอย่างนั้น ไปให้พ้นซ่งซื่อหอยุนไม่สบอารมณ์เป็นอย่างมากต่อไปอย่าพูดว่าฉันรู้จักแกอีกไม่งั้นฉันไม่เกรงใจแน่น้าเขยนี่คุณหรือเปล่าน้าเขยคุณไม่สนผมได้ยังไงกันตงเต๋อเผยตกใจมากคนที่เขาหวังพึ่งมากที่สุดทำกับเขาแบบนี้น่ะเหรอตงเต๋อเผยจะร้องไห้แล้วตงเต๋อเผยแกทำชั่วไว้มากมายฉันไม่ชอบแกตั้งนานแล้วแต่น้าแกให้ฉันปกปิดเรื่องชั่วๆของแกมาตลอดไม่งั้นฉันจัดการแกไปนานแล้ว ทำอะไรลงไปก็รับโทษแต่โดยดีเถอะอย่าบุ่มบ่ามอ ไม่งั้นแกน่าจะรู้ผลลัพธ์คำพูดของซ่งซื่อหอยุนเต็มไปด้วยการเตือนจากนั้นวางสายอย่างเร็ว พอวางสายหน้าตาตงเต๋อเผยบูดเบี้ยวอย่างสิ้นเชิงมองโทรศัพท์พลางคิดอยากโยนลงบนพื้นเสียจริง ซ่งซื่อหอยุนน้าเขยแท้ๆของตนทำกับเขาแบบนี้น่ะเหรอ อยากฆ่าเขาจริงๆโลกนี้มันเป็นอะไรแม่งเป็นอะไรกันไปหมดบทที่655ซวยจริงๆฝีมือคุณฝีมือคุณใช่ไหมตงเต๋อเผยกลุ้มจนในลำคอมีกลิ่นหวานแทบจะกระอักเลือดอยู่แล้ว ใบหน้าเคร่งขรึมของลูเมยอเฉินอดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาบังเอิญซ่งเสื้อหอยุนเป็นคนระดับสูงคนอื่นกับพ่อของเขาก็คนละชั้นกันฉินหลังไม่ถึงขนาดนั้นอนาคตอาจมีพลังสะเทือนไปทั้งปฐพีแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงขนาดนั้น แค่นี้ก็น่าตกใจพอแล้วไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอนคนที่ยุ่งกับตระกูลซ่งนั่นคงเป็นคนระดับสูงสุดในเมืองเยนจีนเลยนะ ดังนั้นคนเมื่อถึงคราวเคราะห์ก็เจอแต่เรื่องซวยๆต่งเต๋อเผยเปรียบเสมือนอุทาหรณ์ที่มีชีวิตหลู่เมยอเฉินคิดเช่นนี้ ขณะนั้นเองฉินหลังก็ยิ้มออกมาคุณไม่ต้องกังวลนะเขยไม่สนคุณตอนนี้เขาแค่อยากฆ่าคุณ แต่ถึงให้เข้ามาช่วยก็ช่วยไม่ได้หรอกฉินหลังยักไหล่อย่างผ่อนคลาย อวดดีแกนี่อวดดีเกินไปแล้วนะเขยฉันเป็นใครจัดการแกไม่ได้งั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าแกนี่มันอวดดีสุดๆตงเต๋อเผยไม่เชื่อกัดฟันพลางกดอีกเบอร์หนึ่ง นะฉันจะโทรหาเธอแอร์กรอได้เลยตงเต๋อเผยกดเบอร์อย่างเด็ดเดี่ยวแม้กระทั่งเปิดลำโพงนะดีกับเขามากเกิดเรื่องใหญ่แบบนี้เธอต้องโน้มน้าวให้สามีเธอยื่นมือมาช่วยแน่ ตงเต๋อเผยมั่นใจในตัวเองมากหลังจากกดโทรแล้วก็จงใจเปิดลำโพงทว่าแปลกมากเขาโทรไปตั้ง18สายแต่อีกฝ่ายกลับปิดเครื่องราวกับน้าไม่รู้ว่าเกิดเรื่องใหญ่แบบนี้ขึ้นกับใบปินมีเดีย ที่จริงตอนนี้คนวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักนะน่าจะเห็นข่าวแล้วเป็นฝ่ายโทรมาถามเขาก่อนด้วยซ้ำ ผิดปกติทุกอย่างผิดปกติมากเหมือนน้ากำลังบอกว่าช่วยตัวเองเถอะตงเต๋อเผยยังคงไม่เชื่อจากนั้นก็กดเบอร์ซ่งเซี่ยวหอยู่แล้วโทรออกอย่างรอไม่ไหว ตูดตงเต๋อเผยใจชื้นขึ้นมาที่โทรติดถ้าซ่งเซี่ยวหอยู่พูดกับพ่อแม่เขาได้ต้องไปช่วยตามคำขอเขาแน่ ตูดหลังจากสายเรียกอยู่ 7-8 ครั้งปลายสายกลับไม่รับตงเต๋อเผยทำใจให้สงบรออย่างใจจดใจจ่อเขาตั้งใจว่าครั้งนี้ต้องเล่าทุกอย่างอย่างใจเย็นให้ซ่งเซี่ยวหอยู่หาวิธีช่วยตน ตูดปลายสายตัดสายทิ้งไปตอนที่เสียงเรียกครั้งที่9ตงเต๋อเผยหน้าเปลี่ยนสีทันที เขาโทรไปอีกรอบรอบนี้รอสายแค่ตูดเดียวปลายสายก็กดตัดสายไป แม่งเอ้ยตงเต๋อเผยด่าอย่างเดือดจัดจากนั้นโทรต่อทว่าครั้งนี้ยังคงโทรไม่ติดอีกฝ่ายปิดเครื่องไปแล้ว ตงเต๋อเผยตกตะลึงจนแทบไม่สามารถหาคำไหนมาเปรียบได้แย่แล้วในช่วงนาทีสำคัญภายใน1ชั่วโมงหลังจาก5นาทีนั้นไม่มีใครสนใจว่าเขาจะเป็นตายร้ายดียังไงแม้แต่โทรมาปลอบใจยังไม่มีสักสาย โลกนี้ช่างหนาวเหน็บจนน่ากลัวหอนาบเหน็บจนมืดสลัวความสัมพันธ์ที่ถักทอมาหลายปีช่างเปราะบางและเยือกเย็นเช่นนี้ ตงเต๋อเผยเงยหน้าขึ้นเพ่งมองใบหน้าฉินหลังใบหน้าอันหล่อเหลานั้นช่างเย็นชาสงบดังน้ำโดยเฉพาะสายตาที่เหมือนอยู่บนตำแหน่งมานานเพียงแต่คนทั่วไปมองไม่เห็นก็เท่านั้น เขามันโง่จริงๆน่าจะรู้ว่าคนตรงหน้าที่เสิร์ฟน้ำและสาดชาลงบนศีรษะตนไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไปไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไปแน่นอน เพราะฉินหลังเป็นคนโทรเองแม้หลู่เมยอเฉินจะคอยบงการแต่ใช่ว่าฉินหลังจะไม่สำคัญเพราะเขาเป็นคนออกคำสั่งคนออกคำสั่งให้โจมตีที่ไหนเป็นคนธรรมดาธรรมดากัน เป้อโดนเสื้อผ้าชุดนั้นหลอกเข้าแล้วเดิมทีเขาคิดว่าจะจัดการบริษัทอุตสาหกรรมไวเมยอเฉินได้อยู่หมัดหารู้ไม่พอเข้ามาแล้วจะจนมุมแบบนี้ที่พูดไปเมื่อครู่นั้นดีใจเกินไปจนลืมคิดไปว่าพอเข้ามาแล้วตายสถานเดียว ตายอย่างอนาถมากพลังน่ากลัวถึงขั้นทำให้คนเดือดดาลได้ไม่ใช่คนที่คนระดับเขาสามารถเดาได้ ตงเต๋อเผยหลับตาลงพลางกลับไปคิดถึงเรื่องเมื่อครู่ จากนั้นปรับอารมณ์ใหม่ฝืนพูดออกไป ประธานหลู่ผมขอโทษผมไม่ควรดูถูกผู้หญิงผมขอโทษคุณมีเมตตายกโทษให้ผมด้วยผมสมควรตายสมควรตายจริงๆลูเมยอเฉินตาไม่กระพริบริมฝีปากแดงเปิดออกคำพูดพวกนี้คุณบอกเขาดีกว่าลูเมยอเฉินพูดพลางผายมือไปทางฉินหลั่งความสามารถของฉินหลั่งเก็บไว้เชยชมคนเดียวไม่ได้นะ ตงเต๋อเผยรีบหันไปพลางพูดกับฉินหลั่งพี่พี่ครับผมผิดไปแล้วผมมีตาหามีแววไม่ผมโง่เขลาคุณยกโทษให้ผมยกโทษให้ผมด้วยผมจะจำไว้ยกโทษให้ผมด้วย เสียงขอความเมตตาดังครั้งแล้วครั้งเล่าไม่มีความอวดดีแม้แต่น้อยกลับกันมีแต่ความต่ำต้อยสุดขีดถึงขนาดลดลงไปตัวเลย ฉินหลั่งสีหน้ายากที่จะคาดเดาเขามองนิ้วมือตัวเองพลิกไปพลิกมาไม่รู้ว่ามีอะไรน่ามอง อ๋อใช่แล้วประธานหลู่ลูกพี่ครับผมจะชดใช้ความผิดผมจะจัดการพวกชั่วด้านนอกนั่นให้พวกมันแค่อิจฉาความสำเร็จของบริษัทอุตสาหกรรมไวเมยอเฉินอยากได้ผลประโยชน์ด้วยแต่ผมไม่ต้องการสักแดงเดียวผมจะจัดการพวกมันให้เชื่องเลยให้คนที่อยู่เบื้องหลังรับผลกรรมที่สะสม ตงเต๋อเผยเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมืออยากรับใช้บริษัทอุตสาหกรรมไวเมยอเฉินเป็นหมารับใช้ที่ดุร้ายให้นี่เป็นทางออกเดียวของเขาจนในตอนนี้ ลูกพี่ให้โอกาสผมสักครั้งเถอะถ้าคุณปล่อยผมไปผมสัญญาว่าจะจัดการให้อย่างดีคุณแค่ดูเฉยๆก็พอแล้วคุณไม่ต้องเปลืองแรงแม้แต่น้อย ตงเต๋อเผยพลิกแพลงเก่งจริงๆจะสูงหรือต่ำจะโหดหรือนุ่มนวลก็ทำได้เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์แสดงเป็นพวกไม่มีเหตุผลที่มีวัฒนธรรมออกมาได้ถึงอกถึงใจ คำขอโทษของตงเต๋อเผยทำให้หลู่เมยอเฉินแอบพอใจก็เรื่องซักขนาดนี้นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นตงเต๋อเผยร้องขอความเมตตาดีกว่าที่คาดเอาไว้ว่าต้องสู้กันจนพังไปทั้งสองฝ่ายเป็นหมื่นเท่ามีความสุขจริงๆฉินหลังโทแค่กรีงอเดียวก็ทำลายตงเต๋อเผยได้เหลือเชื่อจริงๆทว่าหลู่เมยอเฉินไม่อยากแสดงออกต่อหน้าศัตรูว่าตนตกตะลึงก็แค่นั้นจะพูดว่าเธอไม่รู้อะไรเลยก็ไม่ได้นะ แต่ลูเมยอเฉินรู้สึกได้ว่าหน้าของตนร้อนผ่านเพราะโชคของตนนั้นเหลือเชื่อจริงๆที่ได้เจอกับฉินหลังอย่างปาฏิหาริย์น่าพิศวงแทบจะหาคำไหนมาพูดถึงฉินหลังได้ ฉินหลังคุณว่าคำพูดของลูเมยอเฉินผ่อนคลายเล็กน้อยแค่ชนะก็พอแล้วให้ตงเต๋อเผยรับของของตนกลับไปที่จริงก็ดีเหมือนกันมือตัวเองจะได้ไม่สกปรก ฉินหลังกลับยังคงเป็นเช่นเดิมพูดด้วยสีหน้าแข็งทื่อผมเคยพูดว่าคุกเข่าลงตบตัวเอง10 ทีแล้วตัดนิ้วตัวเอง1 นิ้ว ลูกพี่ตงเต๋อเผยหน้าเสียถึงผมจะมีความผิดแต่ผมก็โดนมวลชนจัดการไปแล้วไม่จำเป็นต้องทำร้ายตัวเองเพื่อแสดงความในใจหรอกตงเต๋อเผยพูดทั้งรู้สึกไม่ยุติธรรมและโมโหเล็กน้อยยังไงเขาก็เป็นคนชั้นสูงมาตั้งหลายปีร่างกายล้ำค่าจนชินไปแล้วจะให้เขาตัดนิ้วตัวเองเขาไม่ยอมแน่นอน อย่าพูดไร้สาระทำตามที่ผมบอกฉินหลังเฉยชาทว่าขมวดคิ้วเบาๆเป็นการบอกว่าตงเต๋อเผยพูดมากพอแล้ว ตงเต๋อเผยกัดฟันกรอดกรอดเขาลดตัวขนาดนี้แล้วฝ่ายตรงข้ามยังไม่ซาบซึ้งอีกแถมยังยืนยันให้ตัดนิ้วงั้นเขาก็เป็นคนพิการน่ะสิเขายืนขึ้นอย่างคับแค้นอยากฟาดโต๊ะแล้วเดินเข้าไปตบจริงๆ